สวัสดีครับทุกท่าน พบกับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะครับ คืนวันเสาร์สามทุ่ม สำหรับคืนนี้ก็จะเป็น คำถาม ที่หลายๆท่านนะก็อาจจะ มีความรู้ทางทฤษฎี นะแล้วก็ได้ทราบว่าการปฏิบัติธรรมเจริญสติหรือว่าจะเรียกวิปัสสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันมีขั้นมีตอนมี เรียกว่า ตัว สัญญาณบ่งบอกหรือว่าตัวชี้นะว่าเรากำลังมีความเจริญ ของจิตใจเนี่ยนะผ่านสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณหรือว่าความหยั่งรู้ นะว่า กายใจนี้ไม่เที่ยงกายใจนี้ไม่ใช่ตัวตนนะ ซึ่ง หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะ ผมหรือดิฉันเนี่ยน่าจะผ่านวิปัสสนาญาณขั้นนั้นขั้นนี้นะแต่ไม่แน่ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรื่องของ ความรู้ภายในเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบว่า เอ่อเราเราจะเอามาบอก ใครนะว่ากำลังรู้สึกอย่างนั้นกำลังรู้สึกอย่างนี้นะรู้แต่ว่า มีปรากฏการณ์บางอย่าง ที่มันแปลกแล้วก็แตกต่าง จากไอ้ ประสบการณ์เดิมๆประสบการณ์ปกติสามัญของมนุษย์มนาทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นนะพอเกิดสมาธิขึ้นมานะรู้สึกว่าไอ้ใจเนี่ยนะมันมีอาการนะ ส่องแสงได้หรือว่ามีอาการ เหมือนกับไปรู้ไปเห็นนะว่า ข้างนอกเนี่ยนะเป็น อย่างไรนะครับที่อย่างอย่างหลับตาอยู่เนี่ยรู้เลยว่าข้างนอกเนี่ยกำลัง ปรากฏเป็นภาพ มีใครกำลังเดินมาหน้าตาเป็นยังไงนะหรือ เห็นร่างกายของตัวเองเนี่ยปรากฏ เป็น รูปร่างรูปพรรณสันฐานต่างๆนานาที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน นะ ไอ้สารพัดประสบการณ์ภายในเนี่ยบางที ถ้าเราไม่ได้ศึกษา ทฤษฎีไว้ก่อนนะก็จะตีความไปต่างๆนานา นะอย่างเช่นว่าที่ที่เจอบ่อยที่สุดนะคือพอเป็นสมาธิมีความเบามีแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นมาเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการบรรลุธรรม อันนี้บ่อยที่สุดเจอบ่อยที่สุดนะแล้วก็ ที่เจอไอ้แสงหรือไอ้ความสว่าง นะแบบแปลกๆมีสีสัน นานาประการเนี่ยนะบางทีก็เกิดจากการที่นั่งสมาธิไป แล้วรู้สึกขึ้นมาหรือบางคนเนี่ยเจริญวิปัสสนา นะเจริญสติรู้กายใจจริงๆนะแล้วก็เกิดความเบาเกิดแสงสว่างเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมา สุดแท้แต่จะ แต่ละคนเนี่ยนะ จะได้ประสบการณ์ หรือ ผลของการปฏิบัติแตกต่างกันอย่างไรทีนี้เราจะตัดสินยังไง เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยนะที่ท่านให้ ใช้เป็นเครื่องตัดสิน ว่ายกขึ้นสู่ความเป็นวิปัสสนาแล้วเนี่ย ท่านท่านให้ดูง่ายๆเลยนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาอะไรอย่างอื่นมาก มันรู้สึกเข้ามาที่กายใจหรือเปล่าอย่างประเภทเห็นแสงสว่างแล้วเข้าใจว่าตัวเองบรรลุธรรมเนี่ย คือบางคนเนี่ยก็ นั่งสมาธินะกำหนดว่างๆอะไรไปอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็มองไปตรงๆแล้ว เกิดแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นมาเข้าใจว่าบรรลุธรรมเนี่ยนะอันนั้นก็เป็น ส่วนหนึ่งของสมาธิที่เกิดขึ้นได้กับทุกศาสนา ไม่จำเป็นว่าจะต้องปฏิบัติธรรมหรือว่า ทำวิปัสสนาแบบพุทธนะแล้วถึงจะเกิดแสงสว่างอย่างนั้นได้เพราะอะไรเพราะว่า จิตเมื่อมันเป็นสมาธิเนี่ยนะเมื่อมี ความ เมื่อมีอาการรวมเข้ามาหรือว่า แค่ นะ ไป ไปมีมีอาการที่แบบว่าเลิกคิด นะ แล้วก็อยู่นิ่งๆกับอะไรได้สักพักเนี่ยแสงสว่างก็ปรากฏแล้ว แต่ถ้าหากว่ารู้เข้ามาที่กายใจ หน้าตาของอาการรู้กายใจเนี่ยนะมันจะ ง่ายๆเลยเริ่มต้นนะ นั่งอยู่รู้อยู่หรือเปล่าว่าสภาพนั่งอยู่เป็นยังไงนะคอตั้งหลังตรง หรือว่าหลังงอ หรือว่ากำลังขยับไม้ขยับมืออยู่ นะถ้าไม่รู้อาการตื้นๆง่ายๆแบบนี้นะฮะโอกาสที่จะเกิดวิปัสสนาญาณเนี่ย แทบไม่มีนะ หรืออย่างถ้าอาการทางใจ กำลังฟุ้งซ่านอยู่หรือว่าสงบอยู่ถ้าไม่รู้นะอันนี้ก็ ยกขึ้นเป็นวิปัสสนาไม่ได้เหมือนกัน คำว่าวิปัสสนาเนี่ย คือการ ที่จิตมีสติ รู้ตามจริง ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นและอะไรอย่างนั้นเป็นสภาวะที่เหมือนเดิมหรือต่างไป จากเดิมนะถ้าเห็นคงที่เหมือนเดิมอยู่เรื่อยๆนะอันนี้ แล้วเราบอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยไม่มีอาการขยับเลย <laughs> นี่อันนี้เป็นความรู้ที่ผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรดูง่ายๆลมหายใจเนี่ยมันเข้ามันออกอยู่ตลอดเวลานี่คือความเคลื่อนไหวที่แสดงตัวตรงๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความเคลื่อนไหวแค่นี้ถ้ารู้ไม่ได้นะแล้วนึกว่าสภาพของตัวเองคงที่อยู่ตลอดเวลานี่อันนี้คือคือไม่ใช่รู้ตามจริงแน่นอนไม่ได้เกิดสติแล้ว หรืออย่างสภาพทางกายเนี่ยนะถ้าเข้าใจว่ามันเป็นก้อนอะไรก้อนหนึ่งเป็นก้อนอัตตาที่คงที่คงเส้นคงวาอยู่เสมอนี่ไอ้นี่ก็คือเข้าใจผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกัน นะเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดเนื้อต่างๆทั่วร่างกายเนี่ยนะถ้าอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งไปนานๆมันจะค่อยๆหดค่อยๆเกร็งนะแล้วก็เกิดแรงบีบให้ ต้องเปลี่ยนท่าต้องต้องให้คลายจากมัดเนื้อสภาพแบบนั้นๆนะที่คงตัวอยู่นานๆเนี่ยรัดตัวอยู่นานๆมันต้องมันต้องหาทางคลายมันต้องหาทางที่จะ ขยาย ออกจากสภาพเดิม นี่ก็เห็นได้นะว่าถ้าใครมีสติรู้ตามจริงว่าร่างกายเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้เริ่มแล้วนะเริ่มที่จะมีความรู้เนื้อรู้ตัวเข้ามา ในสภาพทางกายตามจริง หรืออย่างสภาพจิต ถ้า คนนะคนทั่วไปเนี่ยถามว่าสภาพจิตตัวเองเป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็จะตอบตัวเองขึ้นมาว่ามันฟุ้งอยู่ตลอดเลย มัน มีความฟุ้งซ่านไม่เลิกนะ ซึ่ง ซึ่งถ้าหากว่า เห็นแค่อาการฟุ้งซ่านไม่เลิก คงที่อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ผิดอีกเหมือนกัน เพราะในความเป็นจริงเนี่ย นะในข้อข้อเท็จจริงก็คือว่า คนเรา ไม่ได้มีความฟุ้งซ่านเท่าเดิมอยู่ตลอดเวลา คือการที่เรารู้สึกว่าฟุ้งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะมันเป็นอาการมัวมัวมันเป็นอาการเหมือนกับไม่ไม่รู้สภาพทางใจของตัวเองนะแล้วก็เกิดความคิดสุ่ม ขนาดความคิดสุ่มมันมาเองไปเองแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเรายังยึดเลย เรายังรู้สึกอยู่เลยว่าไอ้เนี่ยเป็นความคิดของเราและเป็นความคิดของเราอยู่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะนึกว่าความคิดของเราหรือว่าตัวตนทางความคิดของเราเนี่ยมันเหมือนเดิมมันเป็นตัวเดิมมันเที่ยงเนี่ยตัวนี้แหละคือความสำคัญผิดซึ่ง พระพุทธเจ้าชี้ให้ดูก่อนเลยว่าถ้ารู้สึกนะว่าความคิดเป็นสิ่งที่เที่ยงเนี่ยอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ขั้นร้ายแรงที่สุดนะแล้วก็ เป็นเอ่อเรียกว่า อย่างอย่างถ้าจะใครนะจะเหมาว่า จะทึกทักว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนเนี่ยยังนับว่าถูกต้องสักสักกว่าที่จะไปทึกทักว่าสภาพทางจิตสภาพทางใจหรือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตนเพราะว่า สภาพร่างกายเนี่ยมันปรากฏแบบเดิมๆอยู่เกือบร้อยปีนะจะเด็กขึ้นมาโตขึ้นมามันน่าคล้ายๆหรือว่าแปรไปในทิศทางที่ พอทำให้รู้ได้ว่าเออเนี่ยมันเป็นคนคนเดียวกันมันเป็นตัวเดียวกันแต่ความรู้สึกนึกคิดนะ ไอ้ที่มันคิดอยู่ตลอดวันตลอดคืนเนี่ย มันเกิดดับเกิดดับจากความคิดหนึ่งนะดับหายไปอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นอีกความคิดหนึ่งเนี่ย เป็นคนละตัวกันอย่างสิ้นเชิงภายในนาทีเดียวนะ มันเกิดดับอย่างนี้ตลอดวันตลอดคืน พระพุทธเจ้าเลยให้สังเกตดูตรงนี้แหละถ้าเรามีความรู้เข้ามานะแยกออกว่านี่ส่วนของกายนี่ส่วนของใจแล้วมีความ ไม่เหมือนเดิมแสดงตัวอยู่นะเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยคือเครื่องชี้ละเครื่อง เครื่องบอกแล้วว่า เรากำลังรู้ถูกทางแล้วก็สามารถที่จะ เอา พูดง่ายๆว่าเข้าข่าย ที่จะเป็นวิปัสสนาญาณ แต่ที่ มันจะ ท่านท่านจะนับเป็นวิปัสสนาญาณจริงๆเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่รู้แผ่วๆไม่ใช่แค่รู้ตื้นๆไม่ใช่แค่รู้นิดๆหน่อยๆว่าเออนี่ตอนนี้กำลังโกรธนะแล้วพอความโกรธหายไปเนี่ย นะนับว่าตรงนั้นเป็นวิปัสสนาญาณแล้ว ที่ครูบาอาจารย์ท่านจะนับเข้าข่ายเป็นวิปัสสนาญาณจริงๆเนี่ยท่านท่านให้ท่านตัดสิน จากตรงที่ว่าจิตเนี่ย มันคงสภาพเป็นผู้รู้ผู้ดู ตั้งแต่ก่อนเกิดสภาวะหนึ่งหนึ่ง นะแล้วสภาวะนั้นๆปรากฏแล้วก็รู้ว่าปรากฏ ภาวะนั้นๆดับไปแล้วก็รู้ว่าภาวะนั้นดับไป นะมีความคงเส้นคงวาในการรู้อย่างนี้อยู่แยกออกนะว่าฝ่ายกายนะกำลังอยู่ในอิริยาบถอย่างไรฝ่ายของใจนะมีความคิดปรุงแต่งมีความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะเมื่อถูกกระทบ ที่ คนส่วนใหญ่เนี่ย จะเปิดเอ่อเป็นเป็นเกิดเป็นวิปัสสนา ที่ที่จะรู้สึก แบบที่มันเห็นเป็นรูปเป็นนามแยกจากกันเนี่ยนะมันต้องมีสมาธิ ระดับหนึ่งมีความคงเส้นคงวาของตัวรู้ตัวนี้นะอยู่เอ่อเป็นปกติรู้สึกเป็นปกติมากพอที่จะแยกออกเนี่ยนั่งอยู่รู้รู้ว่านั่งอยู่นะแล้วไอ้ ความรู้สึกว่างๆของอ่า อาการนั่งเนี่ยนะ มันเปลี่ยนไป กลายเป็นความคิดผุดขึ้นมา กลายเป็นสภาวะ รู้สึกถึงอะไรที่มันแตกต่างไปจากความรู้สึกว่างๆเดิม นะแล้วพอไอ้ ความคิดหรือความปรุงแต่งที่ผุดขึ้นมาในความว่างนั้นมันหายไปก็ยังมีความรู้ที่คงเส้นคงวาอยู่ ความรู้นั้น ไม่มีหน้าตาตัวตนไม่มีความรู้สึกว่าไอเนี่ย เป็นตัวเราเป็นบุคคลเป็นเราเขานะผ่านมาแล้วผ่านไปเฉยๆราวกับ เราเห็น เราเรานั่ง เปรียบเหมือนกับเราเป็นวิญญาณที่จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครนะแล้วก็นั่งดูสายหมอกอยู่บนภูสูงนะก่อนที่สายหมอกมันจะเข้ามาเราเห็นเป็นท้องฟ้าว่างๆเป็นเวิ้งว่างๆนะแล้วมันรู้สึกว่างเปล่าไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นใครพอสายหมอกผ่านมานะแล้วไอ้สายหมอกนั้นผ่านไป ก็กลายเป็นเวิ้งว่างๆเหมือนเดิมยังมีความรู้สึกเหมือนกับตัวเองเป็นวิญญาณที่ไร้ตัวตนนะเฝ้าดูไอ้สายหมอกผ่านมาแล้วผ่านไปอยู่เฉยๆสายหมอกนั้นสายหมอกที่ว่านี้เนี่ยนะอาจจะเป็นความสุขความทุกข์อันเกิดจากการ ได้เห็นได้ยินหรือว่าได้กลิ่น นะหรือว่ามีไอ้สภาพ ความคิดมันผุดขึ้นมาเฉยๆโดยไม่ต้องมีกระทบทางหูทางตานะ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกจำได้ นะหันไปเห็นว่าอ้าวนั่นใครแล้วผุดความรู้สึกขึ้นมาว่านี่คนนี้เป็นคนที่เราชอบหรือไม่ชอบนะเป็นคนที่ หน้าตา เหมือนกับเป็นพ่อเป็นแม่นะแล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นความจำนั้นน่ะจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าตาไม่ไปกระทบรูปนะเห็นเป็นขณะขณะว่าเนี่ยใจมีอาการยึดอยู่หรือเปล่าว่านี่เป็นคนที่บุคคลอันอันอันเป็นที่รักของเราหรือว่านี่เป็นบุคคลที่เราชิงชัง อยากออกห่างอยากหลีกหนีนะ คนปกติเนี่ย พอเห็นปุ๊บยึดเลยรู้สึกเลยว่านี่อันนี้เป็นบุคคลแน่ๆมีความเกี่ยวข้องกับเราแน่ๆแต่ถ้ามันเริ่มเกิดวิปัสสนาญาณนะ เอ่อตอน <coughs> ตอนแรกเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่างๆอยู่ไม่ได้เป็นใครเห็นสักแต่เป็นอิริยาบถนั่งอิริยาบถยืนนะกำลัง ตั้งอยู่ให้รู้ โดยไม่มีความเป็นบุคคลในท่านั่งท่ายืนนะมีสักแต่ นั่งสักแต่นั่งยืนสักแต่ยืนไม่มีบุคคลในท่านั่งหรือท่ายืน นะ เสียใจที่มันว่าง จากตัวตนของผู้นั่งหรือผู้ยืนนั้น นะ เอ่อเวลาที่มันเหลียวไปเจอใครหรือว่า ได้ยินเสียงของใครกระทบขึ้นมานะแล้วไหวขึ้นรู้มันมันจะมันจะรู้ขึ้นมาว่าเสียงนั้นนะ หรือว่ารูปแบบนั้นเนี่ย มันก่อสภาพความทรงจำ ขึ้นมาในใจด้วยความรู้สึกอย่างไร คือมันมันมีความรู้สึกขึ้นมาก่อนเสมอนะฮะแต่ว่าคนเนี่ย จะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยจำได้ทันทีแล้วก็ รู้ทันทีว่าเป็นใครแต่จริงๆเนี่ยมันมีความรู้สึกขึ้นมาเช่นนะความรู้สึกเดิมของการ เห็นเพื่อนคนหนึ่งนะความรู้สึกครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะมีชอบหรือไม่ชอบมันจะมีห่างเหินหรือว่าสนิท ถ้าสนิทถ้ามีความรู้สึกที่มันดีต่อกันมันมันชอบเมาส์กันมันชอบที่จะมา คุยอะไรกันนานๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึก พอใจ มามามีความรู้สึกเป็นเป็น คือนึกถึงความสุขที่เกิดขึ้น นะจากการที่ได้เมาส์กันยาวๆครั้งล่าสุดนะหรือว่าไอ้ความรู้สึกเป็นสุขที่เออเจอเพื่อนคนนี้แล้วอบอุ่นใจอะไรแบบนั้นนะไอ้ความรู้สึกเป็นสุขไอ้ความรู้สึกพอใจความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปคุยกันเนี่ยตัวเนี้ยมันนำมันนำหน้าขึ้นมานะแล้วตัดสินว่า เนี่ยเราอยากจะ เข้าไปใกล้หรือว่าอยากจะออกห่างนะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นคนปกติมันยึดเลย มันไม่มีความสงสัยเลยว่ามีตัวตนหรือเปล่าเป็นเพื่อนเราจริงหรือเปล่ามันจะทึกทักเอาว่าเนี่ยเป็นเพื่อนของเราแน่ๆมีตัวตนอยู่แน่ๆแล้วคงเส้นคงวาอยู่อย่างนั้น นะต่อเมื่อเรา เอ่อเกิดวิปัสสนาญาณนะ ความรู้สึก ของจิตว่างๆที่โดยเดิมเนี่ยที่เห็นสักแต่ว่า เป็นอิริยาบถนั่งหรืออิริยาบถยืนกำลังปรากฏอยู่นะไม่มีตัวตนผู้นั่งไม่มีตัวตนผู้ยืนเนี่ยมันจะไหวตัวขึ้นมารู้ว่าเออเนี่ยมีความพอใจมีความมีความรู้สึกเป็นสุขในทางที่มันสบายใจนะนำหน้าขึ้นมานำหน้าขึ้นมาว่าเออเนี่ยไอ้ไอ้ก้อนความรู้สึกความ สบายใจหรือว่าไอ้ความสุขที่มันเป็นผลของการคุยครั้งเก่าเนี่ยนะกระตุ้นให้เกิดความจำขึ้นมาว่าเนี่ยเพื่อนเราชื่อนั้นชื่อนี้นะแล้วจำได้ว่าเราจะเกิดความพอใจแบบนั้นเนี่ยด้วยการมองหน้าด้วยการคุยด้วยการ สัมผัสรู้สึก กับตัวตนความเป็นเพื่อนอย่างไร นะแล้วมันถึงเกิดอาการยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา ว่าอันนี้เนี่ยเป็น เพื่อนเรานะหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความคุ้นเคย เมื่อ ไอ ตัวการการเห็นนะมันปรากฏชัดแล้วเรารู้สึกถึงการปรุงแต่งของจิต นะรู้ว่าไอ การคุยกันนะทำให้รู้สึกพอใจบ้างไม่พอใจบ้างตามเนื้อเรื่องตามตามหัวข้อที่คุยกันนะอย่างถ้าเอ่อเมาเรื่องคนอื่นมันจะมีความพอใจระดับหนึ่งที่ได้พูดเรื่องคนอื่นเมาเรื่องตัวเองนะมีความพอใจอีกแบบหนึ่งนะที่ที่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับตัวเองหรือเมาเรื่องเพื่อนนะใจเกิดความรู้สึกใจเนี่ยยังไม่อยากไปเมาเกี่ยวกับเรื่องของเขาเลยยังอยากเมาเรื่องของเราต่อเนี่ย ถ้ารู้เข้ามาแบบนี้อันนี้เนี่ยนะเป็นสติแบบธรรมดาแต่ถ้าหากว่ารู้ว่าตอนที่ใจของเรานะ เอ่อ เหมือนกับไม่ไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะพูดเพราะว่าจิตนะมันเห็นสักแต่เป็นการปรุงแต่งที่ทำให้ฟุ้งซ่าน นะแล้วไม่รู้สึกถึงตัวตนของผู้ฟุ้งซ่านมีแต่ภาวะฟุ้งซ่านปรากฏอยู่นะตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นเป็นเครื่องบอกว่าเริ่มแตกต่างไปนะจากเดิมที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเพื่อนของเราแน่ๆมีการคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นตัวเป็นตน มันกลายเป็นเห็นเข้ามาว่าอาการของใจเนี่ยมันอพอพอไปอยู่กับคนนี้นะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเกิดความฟุ้งซ่านแตกต่างอย่างไรขึ้นมาตัวตัวนี้นะมันจะทำให้เราเนี่ย พูดง่ายๆว่าเห็น ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดที่นึกว่าเป็นเพื่อนที่นึกว่าเรากำลังคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับเพื่อนเนี่ยนะแล้วยึดมั่นถือมั่นไปต่างๆนาเกิดความรู้สึกพอใจบ้างไม่พอใจบ้างเนี่ยมันสักแต่เป็นสภาพปรุงแต่งทางใจทั้งทั้งสิ้นคือไม่มีตัวตนของเพื่อนอยู่จริงๆนะมีแต่ ตัวที่ใจของเราเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย ยึด ไอ้ความรู้สึก ในขณะหนึ่งหนึ่งนะว่าเออพอใจหรือไม่พอใจแล้วจำได้นะแล้วก็เกิดการปรุงแต่งไปต่างๆนานา ไอ้สภาพที่มันเป็นวิปัสสนาญาณจริงๆนะ จะปรากฏ อย่าง ที่ที่ที่ท่านว่ากันเนี่ยว่ามักจะไม่ปรากฏในขณะที่ ไม่ไม่เริ่มต้นนะไม่เริ่มต้นกับผู้ที่คลุกคลีหรือว่าคุยกับ ใครเรื่องแบบโลกโลก โดยที่ ไม่มีลิมิตจำกัดพูดง่ายๆว่าเพ้อเจ้อไปเรื่อยๆนะ แต่จะเริ่มปรากฏกับผู้ที่ เงียบอยู่กับตัวเองได้ยินเสียงความคิดของตัวเองแล้วจากนั้นเนี่ยเปรียบเทียบนะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าตอนที่คุยกับคนอื่นเสียงความฟุ้งซ่านนั้นนะมันแตกต่างไปอย่างไร หรือว่าเกิดความ พูดง่ายๆว่าสามารถแยกแยะนะว่าไอ้ความฟุ้งซ่าน ที่คุยกับตัวเองนะที่มันมันดังอยู่ในหัวของตัวเองเนี่ยนะมันแตกต่างอย่างไรกับตอนที่เราไปคุยกับคนอื่นแล้วมีเสียงความฟุ้งซ่านออกมาทางปาก นะ อันนี้ก็จะเหมือนกับ อย่างบางที่เนี่ยเขาก็บอกปฏิบัติธรรมด้วยการปิดวาจาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ เสียงของความฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นเสียงของเราคนเดียวไม่ใช่เสียงของความฟุ้งซ่านอันเกิดจากการที่มาคุยกับคนอื่น พอเวลาคุยกับคนอื่นเนี่ยสติมันตามไม่ทันนะว่าเสียงของความฟุ้งซ่านในหัวกับความ ฟุ้งซ่านเอ่อกับกับไอเสียงฟุ้งซ่านของตัวเองกับเสียงความฟุ้งซ่านของคนอื่นเนี่ยนะ มัน แตกต่างกันอย่างไร มันมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังคุยอยู่กับใครคนหนึ่งจริงๆนะแต่ถ้าหากว่าเราอยู่คนเดียวเราเก็บตัวแล้วก็ปิดปิดวาจาเนี่ยบางทีมันจะเริ่มแยกออกขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะว่าไอ้ตอนที่เสียงของเรามันดังขึ้นมาในหัวเนี่ย มันมีการปรุงแต่งออกมาจากจิตที่ พูดง่ายๆว่าอยู่กับตัวเองตามลำพังนะไม่ได้ ไม่ได้ ไป พูดหรือว่าไปคิด เรื่องของคนอื่นนะ เอาละก็คือถ้าเราจะสรุปง่ายๆนะว่าวิปัสสนาญาณเนี่ย ถ้าจะเกิดขึ้นได้นะเราต้องมีจิตที่เงียบแล้วก็มีความเป็นสมาธิ รู้เข้ามาในความเป็นกายใจนะอยู่ ระดับหนึ่งนะครับแล้วถ้าหากว่าเราอยู่เงียบๆคนเดียวนะมันจะเห็นได้ง่ายกว่าไปคุยกับคนอื่นเพราะว่าตอนคุยกับคนอื่นนะเราจะเกิดกิเลส แล่นไปตามเนื้อหาที่คุยหรือว่าความฟุ้งซ่านที่กำลังอยู่กับคนอื่น นะแต่แต่ถ้าหากว่าฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวเนี่ยนะมันสามารถที่จะเห็น ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ